ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวร้านของเราเองค่ะ เอ แอนด์ เอ Diner นะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการ T Square นะคะ เข้าทางลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ได้ ลาดพร้าว เก้าสิบสี่ ก็ได้นะคะ ใกล้ๆกับทาวน์อินทาวน์แล้วก็โรงเรียนบดินทร์เดชานั่นเองค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของร้านของเรานะคะ สำหรับใครนะคะที่เป็นสายเช็คอิน สายถ่ายรูปนะคะ มาเลยค่ะที่นี่นะคะ มีทุกมุมให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เช็คอินลงรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะร้านบรรยากาศของร้านเรานะคะ เป็นร้านสไตล์ American diner นะคะ แล้วก็มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่แบบว่าคนชอบแบบไหนก็เลือกกินเลือกชิมกันได้เลยนะคะ มีทั้งสเต็ก burger นะคะ signature ของเรานะคะ เป็นสเต็กแกะนะคะ แล้วก็ของทอดทุกอย่างบอกเลยว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆ ขนมหวานนี่ก็ต้องเข้ากับยุคเลยนะคะ สายเช็คอินต้องมาด่วนๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะมาที่โครงการทีสแควร์นะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะ จนถึงสามทุ่มครึ่งทุกวันนะคะ หยุดทุกวันจันทร์นะจ๊ะ แล้วมาเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย